ไม่น้องดูเสียเลยดิ
ฮะ
น้องดูเสีย
เก
The fuck ดีเจียน
ดูได้ไง
เดี๋ยวบอก
เยสเพื่อนจูว่ะเยสจูจูว่ะจิ๊บจูกูเอาจัดจูเอาจัด
ไม่
<laughs>
โอ้ โอ้
สวยครับพี่สวยตามตู้ อบตู้ไว้
มันมาแล้วนะ
เขาอยู่กับพวกเอง
มันมันกลับไปแล้วมันกลับไปแล้ว มาซ้ำร้อยเฮีย
เพื่อนเดินติดอ่ะ
โอ้น่าจัดซ้ำร้อยอย่างงี้
เอา
เอ้าเอ้า
เบรก
อ๋อ
เอ้า เอ้า
ซีเจเทค
อ๋อฟันวืดอ๋อซีเจเลย โอ้แล้วใครมาหัวบังวะเนี่ย
เป็นไงเป็นไงปั๊มเลยเป็นไง
<laughs> แบบเลย
เอ๋ปั๊มเลย
มาเฮ็ดหยังมาเฮ็ดหยัง
มันเป็นสเต็ปและสไตล์ไม่รู้ป่ะ
เหมือนมันจะกลับมาเหมือนมันจะเลิกแฟนซี
พับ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 
อ๋อ
เฮ้ยเอา
เอ้าเราเพื่อนมันเราเพื่อนมันใจนักสู้เอ้ยตรงนั้นมีตู้ไปเลย
เอา
เอ้ยนักสู้ มันกลับมาแล้ว ยังมันยังไม่อุ้มยังไม่อุ้ม เพราะเราฟ้าไข่วะจัดเตอร์
เฮ้ยมันรู้มันรู้
โอ้ my god
โอ้ไม่เฟี้ยวเลยอะไรวะ
เรียบร้อยปั๊มเสาไปแล้ว
โอ
ปั๊มเสา
้
ปั๊มเสา
ไอ้คิลเลอร์มีเสียงหัวใจปั๊มเลยปั๊มเลย อยากปั๊มปั๊มเลยเอ้ปั๊ม
ยกไปทำเหี้ยอะไร โดนได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ก็มีมาหาหาสมใจอยากตายหา
อยากเล่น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  อยากก็อยากโดนอยากเล่นอยาก
นี่อะไรวะ
โอ้โอ
เร็วโคตรเดินเร็วเกิน ไอ้เคี้ยแว่นทำเคี้ยอะไร ผมหมายถึงผู้พัฒนาเกมอะนะ เอาที่ killer เดินมาทำไมวะเนี่ย
ตามตู้ ไปแล้วมันยังมันยังวนอยู่บ้านเตาอยู่มันดีแล้วมันดีแล้วมันดีแล้ว
แม่มึง ตัวใหญ่ว่าให้ฟันหินกูเจ็ดสิบสองแค่นั้นแหละเจ็ดสิบสองแค่นั้นแหละหลงเลยเจ็ดสิบสองหลงเลย
เอ้ยมันดีมันดี
แล้วกูพับไม้แค่นั้นแหละ มันหมดไฟมันหมดไฟแล้วมันเหี่ยวแล้วแบบว่าเจ็ดสองแบบปุ๊บพับปุ๊บพับอ่ะปุ๊บพับปุ๊บพับเลยอ่ะน้อง ยังไม่ตายเกือบหลับแต่กลับมาได้
เลยมันมา
เออ เขาเล่นเอง
วายหนึ่งแผลวะ
น่ากลัวอะไรมันไม่มาหรอกเขาฟังเสียงอยู่ อยู่นู่นนู่นนะซีกโลกนู่นปั่นข้างหลังให้มันเสร็จเร็วไปไหนเครื่องนี้นี่ เดี๋ยวก็โดนโซนเครื่อง
นี่ไง
ควยเกมกาก
เออไม่เป็นไรหรอกเฟสแรกเองปั่นก่อนเหมือนมันจะมา
มันมาจากตรงไหนวะ
มาจากฝั่งนู้นที่เดินไปนั่นแหละ
โอ้โห
เอ้าพับไม้ไม่ทันโหลไม่ขาวไม่มีขาว
ไม่ข่าวได้ไงทำไมเครื่องระเบิด
<laughs> วะ ก็เทรดให้เออก็เทรดให้ ไอ้เฮียมันมันบล็อกบ้าน มันวนมันวนลมก็เทรดก็บล็อกก็บล็อก แน่จริงอุ้มกูครับอุ้มว่ะอุ้มว่ะ นั่นกูแทงหลังสเต็ป ไปละ
ไอ้เหี้ย
ไม่มีแฟนปั่นเสร็จยังฮัลโหลปั่นเสร็จยัง
กูชอบไอ้ตัวนี้อ่ะไอ้
มันไปเอาคนที่ปั่นอะนะมันรู้ดีนะว่าเฮ้ย
โอ้โอ้โอ้มันดี
อืม เปิดตู้ ตัดตือก็มา
เฝ้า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  เอามันดีบมันดีบ
นะ
มันดีบมันดีบมันดีบใส่เขามันดีบใส่เขา เข้าตุก
เรียบร้อย
ตู้เนี่ย
โดน
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
เอ๋ เกรียน เดี๋ยวเดี๋ยวสักวันมันต้องมีอะไรนะโดนแขวนสามรอบแล้วค่อยตายเอสิ
<laughs>
มันต้องมีสักตัวแต่ว่า
โอ้ด่านเฮียอะไรวะเนี่ยปวดแมงเออเฟดดี้ ปั่นได้ปั่นได้ชิวชิวตอนนี้ชิว ไม่ชิวแล้ว
ระวังเครื่องน้ำพุ่ง
มีมา
ระวังเครื่องน้ำพุ่ง
เชื่อแล้วน้ำพุ่งเป็นไร
เครื่องมันเสร็จแล้ว
เรื่องมาเสร็จแล้ว
โอ้วิ่งไปทำไมพาพาตัวมาด้วยใช่ไหม โอ้ พาตัว
มันมาเองอันนี้ไม่เกี่ยวมันไม่ไม่เอาไม่เอา
วิ่งไปครับ
มันไม่เอาไปไหน
มันไม่เอามันไม่เอา
ทำไม
ไม่เห็นหล่อเลย
ทำอะไร
ไม่เห็นหล่อเลย
ทำอะไร มันมีไฟฉาย บ่บอกหรอกโซนนี้บ่บอกหรอก เธอมีความเศร้า
ไม่ไม่เห็นหล่อเลย
มัน
มีหลอก
ว่ามันอยู่ติดประตูแหมไม้แหมมันไม่อยู่ติดประตูบอก กำลังไปเอิร์ธกำลังไป ซีเขากำลังไป
โอ้ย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 เฟดดี้มันหายตัวผมโดนเฟดดี้ไล่ครับทุกคนมินาซัง
กำลังช่วยเอิร์ธอยู่กำลังช่วยเอิร์ธอยู่
มันไล่ผมแล้วครับมันไล่ผมแล้วครับ
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้ หินหินหิน
What จะบอกด้วยมันตีข้ามได้ที่ฮาเลยนะ
เอิร์ธหาเครื่องปั่น หลุดจากความฝันแล้ว ไม่
เออ
ไม่หลุดนี่มันเข้าไอ้เหี้ย
อย่าบอกนะมันตีมัน
นี่ นี่นี่
มันมันตีโดนมันตีโดนจริงๆอย่าบอกนะ
นี่ เฮ้ย
อะไร
ไอ้ปุ่มที่เป็นที่มันตีตรงนั้นอ่ะ อืมแลกกันแลกกัน
นะ เขาเข้าความฝันวะ
เดี๋ยวกันนะ
มันอยู่ดี เดี๋ยวข้ามแม่น้ำ
เขาเข้าความฝันวะ
อยู่ข้างนอกอ่ะมันไหนมันไหนมันไหน
ผมอยู่เฟดดี้ครับ
เขาเข้าความฝัน
ผมอยู่เฟดดี้ครับ
ที่มันใกล้จังวะ
What
ปิ่งจังวะ
แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เขาเรียกสามร้อย
อืมไม่น่ารอดตรงนี้
วะ มาเลย โอ้มาเลย
กูไม่เล่นละ
ปลอดปลอดกำบัง
กูไม่เล่นละ
ปวดกำบัง
กูไม่เล่นละติดโนวันนี้อะ
ปากไม่หมดเหรอ
ใช่
เรียบร้อยครับ
ไม่ต้องฮิวไม่ต้อง
เอาเดิมเป๊ะ
สี ดึงเพื่อนลงสีโทเค็นเลย เรียบร้อยโทเทมครบแล้ว
ทำไมเพื่อนตาย
พวกเหรอ
อืมอ่าปากไม่หมดอะ ข้างนอกไม่เห็นนะ
อุ้ยโทเทมธรรมดาเอาสวยกู
เอ้า
ว้าว
อืมไปเลยไปเลยไปเลย
โอ้
อ่าโคตรยากอ่ะด่านนี้มันไม่เปรียบ
โอ้ my god เออซีแคปปี้โดนแล้ว โอ้
ด่าน
ไม่
ไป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 ลุกเลยลุกเลยหารูปเลยหารูปเลยเอ้ย
ด่านมันยังไม่เปรียบ
let's go
แวบแวบ
สุดปลายมิด
มีกี่ประตู ประตูดูมันเดินดูมันเดิน กวนตีน
กวนตีน ทำแบบนี้เขาเรียกนะครับเขาเรียกกวนตีน
เกินตี
<laughs> แล้วมึงเจ็บ
เลย
หาหลุมไม่เจอ